Because love
เพราะว่าความรัก เนี่ย
increases our yoga.
จะเพิ่มพูนโยคะของเรา
Love will naturally take my mind,
ความรักนั้นอย่าง
my heart, my intellect towards Baba.
เป็นธรรมชาติ ก็จะนำจิตใจหัวใจสติปัญญาของฉันไปหาบาบา
So as much love increasing,
มากเท่า ที่ความรักเพิ่มพูนขึ้น
that much power increases, remembrance increases, and remembrance definitely is power,
การจดจำระลึกถึงก็จะเพิ่มพูนเนาะการจดจำระลึกถึงนั้นเป็น พลัง
because it's with remembrance I am able to
เพราะเป็นไปด้วยการจดจำระลึกถึงที่ฉันสามารถที่จะทำลายสามารถที่จะเผา
destroy, burn whatever past karmas are.
ไม่ว่ากรรมในอดีตนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตาม
And also with the power, I am able to do
ดังนั้น ด้วยพลังเนี้ยฉันจึง
many, many elevated actions.
สามารถ ที่จะทำการกระทำที่สูงส่งได้นะมากมายได้
So one is
ดัง นั้น
like you have power
เหมือนกับเมื่อเธอนั้นมีพลังอ่ะ
and it is more intellectual.
แล้วมันก็มีสติปัญญานั้นมีการไตร่ตรอง
But when there is love for Baba,
เมื่อมีความรักต่อบาบา
yoga with Baba,
มีโยคะกับท่าน
then the power which I
แล้วพลังที่ฉัน
experience or I receive,
มีประสบการณ์หรือฉันได้รับนั้น
and when I use that power,
เมื่อฉันใช้พลังนั้น
it is different than
มันก็จะมี ความแตก
ordinary way
ต่าง
of having power.
ในกับทุกๆพลังนั้น
Now is power to withdraw.
ในตอนนี้เป็นพลังที่จะล้อม withdraw ค่ะละเลิก
Some people, when they are not able to deal with something, they withdraw.
ใครบางคนเมื่อเขาไม่สามารถจัดการกับอะไรบางอย่างได้เนาะเขาก็วางอะ
And if they are not happy about something, they withdraw.
ละเลิกไป ถ้าเขาไม่มีความสุขกับอะไรเขาก็ถอนตัวนะ withdraw แปลว่าถอน ได้ด้วย
They don't look into your eyes, they won't speak with you, they will be
เขาก็จะ ไม่มองเข้าไปในดวงตาของ เราเขาจะไม่คุยกับเรา
sad or keep in a corner.
เขาก็จะแบบอยู่แบบเศ ร้าๆเนาะแล้วก็ซุกตัวไว้อยู่ในซอกมุมนึงอ่ะแต่ไอ้นั่นเนี่ยเป็นการ
But that's wrong kind of withdrawal, right?
withdraw หรือ
When there is love
ละเลิกที่ผิด แต่เมื่อมันมี ความรัก
and power from Baba,
และมีพลังจากบาบา
then I will use that to withdraw.
และแล้ว ฉันก็จะใช้การ withdraw เนี่ย
First, like if there are any pulls of the mind,
แรก สุดเนาะ ถ้าหากมันมีแรงดึงดูดใดก็ตามของจิตใจ
mind always tries to dictate us,
จิตใจนั่นน่ะก็พยายามที่จะกำหนดเรานะคะควบคุมเราเนาะแล้วก็สันสกาเก่าอีก
and our old sanskars in subtle way emerge,
และในวิธี การที่
and then our thinking,
ละเอียดอ่อนเนี่ยค่ะก็หลอมรวมนะในความคิด นั้นด้วย
and then our organs like eyes, our mouth,
แล้วก็ในอวัยวะของเรา
our face,
ในจิตใจในสติปัญญา
all show that
ในจิตใจในใบหน้าทั้งหมดนั้นนะ คะ
That is, I am withdrawing, but in a wrong way.
ก็ แสดงให้เห็นว่าฉันน่ะ กำลังถอนตัวเนาะวางตัวหรือละเลิกไปในวิธีที่ผิด
Baba always says in soul consciousness,
บาบามักจะพูดถึงว่าในสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณ
look at each other with smile
มองดูทุกคนนะด้วยรอยยิ้ม
and sharing of our drishti
แล้วก็ให้แบ่ง ปันดริชตี
in soul consciousness
ในสำนึกที่เป็นวิญญาณ
can finish all past karmic accounts.
สิ่งนี้จะสามารถจบสิ้นบัญชีกรรมเก่าในบัญชีในอดีตได้นะ
But if I don't look at someone,
บัญชีกรรมของอดีตแต่ถ้าหากฉันไม่มองดูใครบางคนน่ะ
it is because of karmic account, but then
นั่นก็เป็นไป เนื่องจากบัญชีกรรม
they will become strong sanskars more and more.
มันก็จะกลายเป็นสันสกาที่แรงกล้ามากขึ้นมากขึ้นด้วย
So that means I am using power,
ดังนั้นนั่นแปลว่าฉันก็ใช้
but not from Baba.
พลังแหละแต่มันไม่ได้เป็นพลังที่มาจากบาบา
Because the power I receive from Baba
เนื่องจากพลังที่ฉันได้รับจากบาบานั้นน่ะ
will have that purity, will have that
จะมีความบริสุทธิ์
pleasantness.
จะมีการปรากฏตัวนะมีการอยู่กับ ปัจจุบันนะคะ
So today when I had been whenever reflecting
ดังนั้นในวันนี้เมื่อฉันได้ใคร่ครวญไตร่ตรอง
on power to withdraw,
กับพลังของการ withdraw
I thought that first is,
ฉันก็คิดว่าแรกสุดนะ
whenever I find my thoughts are drawn
เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันพบว่าจิตใจของฉันถูกดึง
by certain sanskar,
โดยสันสกาอะไรบางอย่าง
or sometimes it's the atmosphere outside.
บางทีก็เป็นบรรยากาศที่อยู่รอบข้าง
Mind is influenced,
จิตใจนั้นถูกกระทบ
and then it starts dictating my behavior.
ตกภายใต้อิทธิพล แล้วก็เริ่มต้นที่จะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของฉัน
I have to withdraw at that time from
ณ เวลานั้นฉันต้อง
that the atmosphere doesn't influence me.
withdraw เพื่อที่บรรยากาศนั้นจะไม่ส่งอิทธิพล ต่อฉัน
In love with Baba,
และความรักต่อบาบา
connect with Baba,
เชื่อมโยงกับบาบา
and I will be able to think of
และฉันก็จะสามารถคิดถึง
some good points of practice.
ประเด็นที่ดีๆหรือการฝึกฝนบางประการ
And when I do that, then
และเมื่อฉันทำเช่นนั้นน่ะ
you will feel it's Baba
ก็จะรู้สึกได้ว่าเป็นบาบา
who is helping me.
ผู้ที่ช่วยฉัน
Baba is the one I'm following direction,
บาบาคือผู้ที่ฉันนั้นได้ทำ
not my mind, not my sanskar.
ตามการกำหนดของท่านไม่ใช่ตัวฉันเองไม่ใช่สันสกาของฉันเอง
I remember Didi Manmohini.
ฉันจดจำดีดี้มัน โมฮินี
One thing she never liked us,
สิ่งหนึ่งที่ดีดี้ไม่ชอบเห็นเรา
that our mood fluctuates.
ก็คือเห็นอารมณ์ของเราเหวี่ยงอะค่ะ ขึ้นขึ้น ลงลงอะ
I say yes when I'm in good mood.
ใช่เนาะตอบรับเมื่อฉันอยู่ในอารมณ์ดี
I say no
ปฏิเสธตอนที่ฉันอารมณ์ไม่ดีไม่มีความสุข
when I'm not happy.
And she always used to tell us,
และดีดีเองก็มักจะบอกกับเราและฉันก็จดจำ
and I remember it happened young age to everyone, but she kept telling us.
มันเกิดขึ้นกับทุกๆคนเนาะแต่ก็เฝ้าแต่อธิบาย
Yesterday you heard Dadi Janki saying
เมื่อวานเธอได้ยินที่ดาดี้จังกี
that Didi even said,
พูดถึงแล้วว่าดีดีพูดว่า
if anything happened, you little, why you go in the room?
อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะเธอก็หนีไปอยู่ในห้องเนาะ
I remember at young age,
ฉันจำได้ ตั้งแต่ยังเด็กเลย
if there was any difficulty
ถ้าหากมีความยากลำบากหรือสันสกาอะไรก็ตามหรือสิ่งไหนก็ตามเกิดขึ้น
of sanskars or anything in the Alokik family,
ในครอบครัวทางจิตเนี้ย
so young ones will say,
ตัวคนเล็ก ตัว
I have to go home.
เด็กๆก็บอกโอ้ฉันจะกลับบ้านแล้ว
I have to be with, I have to see my family.
ฉันจะไปดูครอบครัวของ ฉัน
And she knew
แล้วดีดีก็รู้ว่า
that her mind
จิตใจของเธอนั้น
is not in good, good state.
ไม่อยู่ในสภาพจิตที่ ดีน่ะ
So this variation of the mood,
ดังนั้นเนี่ยอารมณ์ที่มันสวิงมันเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้ค่ะ
we can really make it like stable,
นะต้องทำให้มันมั่นคงอ่ะทำให้มันสม่ำเสมอ
consistent, so that I could be cheerful,
เพื่อที่ฉันจะสามารถสดชื่นแจ่มใสสามารถอยู่กับตรงนั้นให้ความร่วมมือได้
I could be pleasant, I could be cooperative. I always say everyone can do whatever they want,
ฉันน่ะพูดว่าใครก็ตาม ทำอะไรก็ตามที่เขาต้องการนะ
but do it together and cooperate each other
แต่ขอให้ทำด้วยกันเนาะร่วมมือกัน
is God's power.
นั่นก็จะมีพลังของพระเจ้าอยู่ในนั้น
So today I had been thinking that
วันนี้ฉันก็คิด ว่า
people might have power to withdraw, but not in a good way,
นะเรา เอง
not in the right way.
ฉัน มีพลังที่จะละเลิกถอนตัวแต่มันไม่ได้อยู่ในวิธี การที่ดีที่เหมาะสม
But when in remembrance, with love,
นั้นในการจดจำระลึกถึงด้วยความ
with understanding of knowledge,
รักด้วยความเข้าใจความรู้
I practice
ฉันฝึกฝน
soul consciousness, loveful state,
สำนึกที่เป็นดวงวิญญาณสภาพที่เต็มไปด้วยความรัก
so that I am able to use power to withdraw.
เพื่อที่ฉันจะสามารถใช้พลังที่จะ withdraw ได้
Same could be intellect, that intellect is pulled
เป็นแบบเดียวกันกับสติปัญญาสติปัญญาเองก็ถูกดึง
in the direction we don't want.
เข้าไปในทิศทางที่เราไม่ปรารถนา
Can I withdraw it?
ฉันสามารถที่จะ withdraw ได้ไหม
Yes, when I have to have intellect, yoga of intellect with Baba.
เมื่อ เธอมี สติปัญญามีโยคะของสติปัญญากับ บาบา
So if really I am a yogi soul,
ฉันเป็นดวงวิญญาณโยคี
it doesn't matter how many hours you sit or not,
มันไม่ เป็นไรหรอกเนาะว่าเธอจะ นั่ง กี่ชั่วโมง
but you are a yogi soul, your intellect is with Baba.
ถ้าหากเธอเป็นดวงวิญญาณโยคีสติปัญญาของเธอนั้นอยู่กับบา บา
We have to remind that
เราเองก็ต้อง
my intellect has to be with Baba.
เตือนสิ่งนั้นสติปัญญาของฉันนั้นต้องอยู่กับบาบา
So when Baba says
เมื่อบาบาบอกว่า
immovable, stable, but then he says consistent.
บาใช้คำว่ามั่นคง แล้วบาก็ใช้คำว่าสม่ำเสมอด้วย
So power to withdraw is a very subtle power.
ดังนั้นพลังที่จะ withdraw เนี่ยค่ะ เป็นพลังที่ละเอียดมากๆ
And as much I use it, then I am not
มากเท่า ที่ฉันใช้สิ่งนั้น
pulled by thoughts and the mood from past sanskars, or intellect, or atmosphere, or company.
ฉันก็จะไม่ถูกดึงเน อะด้วย สันสการในอดีต ด้วยสติปัญญา ด้วยบรรยากาศ หรือด้วย
And we need to achieve that stage.
คนรอบข้าง
No?
และเราเองก็จำเป็นที่จะ
It was yesterday, I think, when Baba said,
ต้องบรรลุถึงสิ่งนั้น
when you have 8 powers,
พระบาบอกว่าเมื่อลูกมี8พลังอ่ะ
that's when you become Shiv Shakti.
นั่นเองคือเวลาที่ลูกจะกลายเป็นชิปชักตี
You become the conquerors.
กลายเป็น conqueror ค่ะ
So I was today reflecting on,
วันนี้ฉันเองนั้นก็ไตร่ตรองโอเค
okay, then after that,
แล้วหลังจากนั้น
let's say sense organ,
สมมุติว่าอวัยวะประสาทสัมผัสเนาะดวงตาอย่างเงี้ย
eyes, eyes of soul consciousness, drishti of soul consciousness.
ดวงตาของสำนึกเป็นดวงวิญญาณดริชตีของสำนึกที่เป็นวิญญาณ
And that's such a
และนั่นน่ะ
elevated attitude, it's so elevated action.
ก็เป็นทัศนคติที่สูงส่งเป็นการกระทำที่สูงส่งมากๆเลย
To look at everyone,
ที่จะมองดูทุกๆคนมองดูใครก็ตามที่
anyone who is upset, angry, not good with me,
เขาอัพเซตโกรธเนาะไม่พอใจมีความขัดแย้งกับฉัน
conflict. I remember when I came, Didi used to say,
ฉันจำ ได้ นะ เมื่อตอนฉันมาดีดี้ เคยพูดว่านั่งตรงนี้
sit here. And when two have conflict, she will make us sit
และ เมื่อสองคนมีความขัดแย้งกันเนี่ยค่ะ
and share drishti,
ดีดี้ก็จะบอกว่ามานั่งนะแบ่งปันดริช ตีกันดริชตีของสำนึกเป็นวิญญาณ
drishti of soul consciousness. And as soon as we start looking at that soul of soul,
และทันทีที่ เราเริ่มต้นมองดูดวง
you forget what was the difference, what she said
วิญญาณนั้นเธอก็จะ ลืมความแตก ต่าง เนาะในสิ่งไหนก็ตามที่เขาพูด
and what I said. I know that whenever we ask Dadi Janki in our meetings,
ฉัน รู้ ว่าเมื่อเราถามดาดี้จังกี
that whenever there is a conflict, what we should do.
เมื่อมีความขัดแย้งควรทำยังไง
So these days they have different ways.
ในทุกวันนี้ค่ะมันก็มีอะไรหลากหลายอย่างนะ
And Dadi will say, sit and share soul conscious drishti.
ดาดี้ก็จะบอกว่าแบ่งปันดริชตีของสำนึกเป็นวิญญาณ นะ
And as much you will share that,
และมากเท่าที่เธอแบ่งปันสิ่งนั้น
everything influence,
ทุกอย่างเนี่ย ที่มีผลมีอิทธิพลเนี่ยค่ะมันก็จะถูกขจัดออกไป
differences will totally be removed. And that is why
เหตุนี้เอง
even saying Om Shanti nicely to each other,
แม้ กระทั่งการพูดอมชันติอย่างดีกับกันและกันเนาะแบบมันก็เรียบง่ายอย่างยิ่งเลย
very simple way, can resolve everything.
มันก็จะสามารถจัดการแก้ไขทุกๆอย่างได้
The distances can be removed.
ความระยะห่างก็จะสามารถที่จะเอาออกไปได้
There are many, many sanskars from many births.
มันมีหลายสันสกาเลยนะ
And now at Confluence age,
และตอนนี้ในสังกัมยุคนี้
we are Rajyogis,
เราเป็นราชาโยคี
we have powers,
เรามีพลัง
so we shouldn't use those sanskars
เราเองก็ไม่ควรใช้สันสกาเหล่านั้น
in attitude, in word,
ในทัศนคติ
in actions,
ในคำพูดในการกระทำของเรา
because it is important,
เพราะว่ามัน เป็นสิ่งสำคัญมากเลยราชาโยคะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตนเอง
because Raj Yoga means self-transformation
น่ะ
brings world transformation.
ที่จะนำมาซึ่ง
Not that other one should change,
การ มันไม่ใช่ว่าอีกคนหนึ่งควรจะเปลี่ยน
but I should be doing
แต่ ฉันควรจะทำในสิ่งไหน
what I have to do,
ก็ตามที่ฉันต้องทำ
and that is in soul conscious state.
และนั่นเองอ่ะก็ต้องอยู่ในสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณด้วย
So withdrawn could also be from the
ดังนั้น withdraw เองเนี่ยค่ะก็อาจจะมาจาก
sense organ,
sense organ ก็ได้นะคะ
like eyes are pushed in a wrong way, or any organ of the body.
เช่น ดวงตาเนี่ยถูกดึงดูดเนาะในวิธีการที่มันผิด
Then the example of turtle is given,
เลยเขาถึงได้มีตัวอย่างนะยก ตัวอย่างของเต่าค่ะ
which is a good example to withdraw.
มันก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะที่จะมีการ withdraw
But for us spiritually,
สำหรับเราอะค่ะ ในที่เป็นจิตวิญญาณ
it has a very, very deep spiritual way what is to withdraw.
มันก็ต้องเป็นไปในทางจิตเนาะฉันจะต้อง withdraw อะไรบ้าง
Dadi Janki used to tell us, let's say something happened and
ดาดีจังกีนั้นเคยบอกกับเรา ถ้าอะไรบาง อย่างเกิดขึ้นแล้วฉันเดินหนีไปอะ
I walk away. She said, even someone else
ดาดี บอกว่าต่อให้ใครบางคนไม่ได้พยายาม
is not trying and has closed the door,
หรือปิดประตูก็ตาม
you can look into through the window.
เธอก็สามารถที่จะมองเขาหรือเขาปิดประตูไปแล้ว เนี่ย
She said, if not through ventilator.
ก็มองผ่านหน้าต่างได้นะ
That means with your spiritual love,
หมายถึงด้วยความรักที่เป็นจิต
soul conscious state,
วิญญาณของเธอเนี่ยด้วยสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณนั้น
and of course Baba's love,
และแน่นอนด้วยความรักของบาบา
you bring change in atmosphere,
เธอก็สามารถที่จะนำการเปลี่ยนแปลงมาให้ในบรรยากาศ
in relationships. And also, as we will be talking, practicing for tomorrow,
ในความสัมพันธ์ นั่นเหมือนที่เรานั้นได้พูดคุยกัน
power to merge.
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยค่ะจะเป็นพลังที่จะหลอมรวม power to merge
Actually, Baba is the ocean,
จริงๆแล้วบาบาเป็นมหาสมุทร
and we talk about merging
และเราพูดถึงการหลอมรวมอยู่ในความรักของบาบา
in Baba's love. So as much I am merged in Baba's love,
มากเท่าที่ฉันหลอมรวมอยู่
what happens to love?
ในความรักเกิดอะไรขึ้นล่ะกับความรัก
<laughs> It becomes unlimited.
มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีขีดจำกัดไป
That love is something which is true.
ความรักนั้นน่ะเป็นอะไรบางอย่างที่จริงแ ท้
And I have experienced that
และฉันก็มีประสบการณ์ นั้น
anyone, any soul I come to know, I love that soul.
ดวงวิญญาณใดก็ตามเนาะที่ฉันมีความรักต่อพวกเขา
Because I feel, no, she's so beautiful. This one is so nice,
เพราะฉันรู้สึกว่าคนนี้สวยงามอย่างยิ่งนะบุคคลนี้มี
has so many specialties. I really love.
คุณสมบัติพิเศษมากมายเลยและ ฉันก็ชอบพวกเขา
Sometimes some people say, but so and so you don't know.
บางทีคนก็บอกว่าโอ้คนนั้น คนนี้เธอไม่รู้
I said, but I have met those, so I love that soul.
แต่ว่า ฉันก็ได้เจอพวกเขาฉันก็มีความรักต่อพวกเขาอ่ะ
And I have lot of good wishes all the time for everyone.
และฉันก็มี ความปรารถนาดีตลอดเวลาเลยต่อทุกๆคน
Even there could be very
ต่อให้เขาอาจจะมีสันสกาที่แรงกล้ามากเลยในดวงวิญญาณอีกดวง
strong sanskars in other soul.
วิญญาณหนึ่ง
But that soul also is making efforts, will make efforts.
นั้นน่ะ แต่ดวงวิญญาณนั้นก็ทำความเพียรพยายามหรือ จะทำความ
But my love for the soul is always there.
เพียรพยายามแต่ความรักที่ฉันมีต่อดวงวิญญาณก็จะคงอยู่เสมอ
Whether someone gets angry,
ไม่ว่าใคร บางคนจะโกรธ
upset, or whatever it is, but I love the soul.
ไม่พอใจหรืออะไรก็ตามแต่ฉันน่ะรักดวงวิญญาณนะ
So merge, what happened, happened, past minute, it's gone.
ดังนั้นหลอมรวม อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นก็หลอมรวมไปเนาะสิ่งที่เกิดไปแล้ว เมื่อ
Dadi Gulzar used to tell us,
นาทีที่แล้วดาดิกุสาบอก กับเรา
time is sensible more than you
ว่าเวลาเนี่ย
all.
มันก็จะ
Because time is gone, so it's gone, right?
รู้คิดมากขึ้นเนาะเหมือนกับว่าพอเวลาหายไปผ่านไปอะค่ะมันก็ผ่านไปแต่เรากลับ
What we carry, what happened yesterday, what happened day before.
แบก อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาเมื่อวานนี้เมื่อวัน ก่อนนั้นมา
And what we do, we hurt ourselves.
ด้วย แล้วเราทำอะไรอะเราก็ ทำร้ายตัวเอง
What we accumulating is garbage.
แล้วสิ่งที่เรากำลังสะสมเอา ไว้ก็กลายเป็นขยะมันไม่ได้เป็นอะไรบางอย่างที่มันดีงามเลย
It's not something good. So it will affect intellect, mind,
ดังนั้นก็จะส่งผล ต่อ
it will affect atmosphere,
สติปัญญาต่อจิตใจต่อบรรยากาศ
and also body.
แล้วก็ร่างกายด้วย
So when we are getting chance
ดังนั้นเมื่อเรามีโอกาส
to work on
ที่จะทำงานเนี่ย
merging in God's love, with God's love,
หลอม รวมอยู่ในความรักของพระเจ้า
and then remembrance of Baba,
และในการจดจำบาบา
we should feel our heart, our awareness
เราควรจะรู้สึกนะในหัวใจของ เราในสำนึกรู้ของเราเนี่ยถึงความรัก
is full of love.
นั้น
At one place there were few
ในสถานที่หนึ่ง
souls who had
มีบางดวงวิญญาณ
difficulties.
ที่มีความยุ่งยากอ่ะ
So after some time, they were very tired.
หลังจากช่วงเวลาหนึ่งเนะเขาก็เหน็ดเหนื่อยมาก
Every time they sat in meeting, there was every time.
ทุกครั้งที่เขา ประชุมกันเนี่ย
But then suddenly one day, one soul
แล้ววันหนึ่งอะค่ะ ทันทีทันใดเนาะดวงวิญญาณหนึ่งก็ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
realized that what is happening. Maybe it was for power or name fame.
บางที มัน อาจจะเป็นต้องการอำนาจ
And she said, we have lost our love.
ชื่อเสียงเกียรติยศนะแล้วเขาก็เลยบอกโอ้เราได้สูญสิ้นความรัก
While getting something, we lost our love.
ไป ขณะที่เรามีสิ่งอื่นๆนะเรากลับไม่มีความรักต่อกัน
So there were 7, 8 of them.
ก็มีพวกเขาอยู่กัน 7-8 คน
Then one said, yes, really, I lost my love.
คนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ใช่ใช่เนาะฉัน ความรักฉันหาย
So what yoga I will have if I lost my love?
ไปไหนไม่รู้
And it's true.
แล้วมันก็จริงนะ
If I do not have this love
ถ้าหากฉันไม่มีความรักนี้
for souls, for nature,
ต่อดวงวิญญาณต่อธรรมชาติต่อทุกๆสิ่ง
for everything, how can you love God or
แล้วเธอจะรักพระเจ้าหรือมีสายใยกับพระเจ้าได้อย่างไรกัน
have connection with God? It's very artificial then, no?
มันก็ จะกลายเป็นอะไรบาง
Whether you can
อย่างที่ปลอมมากๆเลย
do bhakti for 6 hours, 8 hours, some do whole day.
ต่อให้เธอทำบัตตี6ชั่วโมง8ชั่วโมงหรืออะไรก็ตาม
But alloy is not being melted, power is not being experienced.
อร่อยไม่ได้ถูกขจัดออกไป ไม่มีประสบการณ์
So that is why first day I said,
ของพลังดังนั้นเนี่ย
love for God means to be lovely.
ความรักต่อพระเจ้าจึงหมายถึงการเป็นผู้ ที่น่า
That means I have to be loveful with everyone.
รัก หมายถึงอ่ะฉันต้องเต็มไปด้วยความรักเนาะต่อทุกๆ คน
It doesn't mean whatever they are.
ไม่มีความจำเป็นหรอกว่าพวกเขาจะเป็นแบบไหนก็ตาม
Right? Brahma Baba said how much he was abused and accused,
บราห์มาบาบาบอกว่าไม่ ว่าบราห์มาบาจะถูกทำร้ายถูกกล่าวหามากมายแค่ไหนก็ตาม
but because of God's love, his tolerance,
แต่เนื่องจากความรักของต่อพระเจ้าความอดทน
that he still loved them, gave good wishes.
ของท่าน ท่านก็ยังคงรักเขายังคงให้ความปรารถนาดีกับพวกเขา
So if we want to follow Father, and we should,
ดังนั้นถ้าหากเธอต้องการจะทำตาม พ่อเราก็ควรทำ
because if I do not follow Father, where I am going?
ด้วย เพราะถ้าฉันไม่ทำตามพ่อฉันจะไปอยู่ที่ไหนใครล่ะจะกลายเป็นไกด์ให้
Who will my guide?
ฉัน
Where I am going?
ฉันจะไปที่ไหน
Whom I am following?
ฉันกำลังทำตามใคร
You will lose track, right?
เธอก็จะสูญเสีย
So I have to follow Father
ทิศทางของเธอไปอะเนาะดังนั้นน่ะเธอก็ต้องทำตาม
each step so that I am with him.
พ่อในแต่ละย่างก้าวฉันอยู่กับท่าน
He is holding my hand, taking me with him.
ท่าน จับมือฉันเอาไว้
Otherwise, I will be lost, right?
ไม่อย่างนั้นแล้วฉันก็จะหลงทางจริงไหมอะ
Then the purpose of starting spiritual journey,
และเป้าหมาย ของการเริ่มต้น
to have a surrendered life,
การเดินทางทางจิตที่จะมีชีวิตที่อุทิศตนที่
to be instrument. No,
จะเป็นเครื่อง
you won't be able to guide others then.
มือเธอก็จะไม่สามารถชี้นำทางให้ใครได้เลย
If I follow Baba,
หากฉันทำตามบาบา
Baba is guiding me, then others will follow
บาบากำลังไกด์ฉันคนอื่นก็จะทำตามนั้น คนอื่นก็จะ ติดตาม ทำตาม
and they will be guided. Otherwise,
พวกเขาก็จะได้ถูกชี้นำทางด้วยนะ
I will be lost, trapped,
ไม่อย่างนั้นแล้วฉันก็จะ หลงทาง
or not have powers for many, many long time.
หรือ มันก็ไม่มี พลัง นะเป็นเวลายาวนานเลย
So I always say, don't let your love
ฉันถึงบอกว่าอย่าได้ปล่อยให้มักจะพูดเสมออย่าได้ปล่อยให้ ความรักของเธอเนี่ยหายไปนะเราได้ยินมาหลาย
be hurt by anything. It's God's love.
ครั้ง
Baba loves me.
ความรักของพระเจ้าอ่ะ
How many of you think Baba loves you?
บาบา รักฉันมีใครมั่งคิดว่าบา รักเธอ
Can I see hands?
ขอดูมือหน่อยได้ไหม
Is there anyone who thinks Baba doesn't love you?
มีใครคิดมั่งไหมบาบาไม่รักเธออะ
No? Those who are sitting here, I want to see hands.
เนอะอยากจะเห็นมีใครมั่งที่คิดว่าบาไม่รัก
Baba loves you, everyone.
บาบารักเธอ
Not with I say yes.
นะบาบารักเราเนาะ
So should I follow Baba?
ฉันควรทำตามบาบาไหม
Should we follow Baba? Yes.
เราควรทำตามบาบา ใช่ไหม
Show hands again.
นะฉันแสดงยกมืออีกครั้ง หนึ่ง
If I have to follow Baba,
ฉันต้องทำ ตามบาบา
then I have to be loving, I have to be loveful.
ฉันต้องเต็มไปด้วยความรักเนาะน่ารัก
And bring transformation in the self,
และนำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาใน
in atmosphere, in relationships.
ตนเองในบรรยากาศในความสัมพันธ์
So today I really was thinking that power coming from Baba
ดังนั้นวันนี้ฉันก็ คิดจริงๆนะ ว่าพลัง นั้นมาจากบาบา
through love and remembrance is completely different
ผ่านความรักการจดจำระลึก ถึงนั้น
than just to have power.
ต่างออกไปต่างไปกับเพียงแค่มีพลัง อะ
Everyone has power to withdraw.
ทุกคนมีพลังที่จะ ละเลิกเนอะ
I just
withdraw
keep away. I don't talk. So
นะหาย รักษาระยะห่างไม่คุยด้วยนะทุกคนล้วนแต่ทำเป็นนะ
everyone has that power. What it takes? Doesn't take anything. And sometimes you are then again
นะบางที อะ
shy of your own behavior.
แล้วเธอเองอาจจะ
That becomes a big hurdle then again.
อายกับพฤติกรรมของเธอเนาะมันก็จะกลายเป็นความเจ็บปวดอีกแล้ว
So my request is everyone check.
ดังนั้น คำขอร้องของฉันก็คือขอให้แต่ละคนนั้นได้ตรวจ สอบ
Love is there.
ความรักยังอยู่ไหมมีความรักอยู่ตรงนั้นเพราะว่า
Because eternal quality of the soul
คุณสมบัติที่คงอยู่เป็นนิรันดร์ของ
is purity, love, and peace.
ดวงวิญญาณคือความบริสุทธิ์ ความรักและความสงบ
If I am pure, not because I
หากฉันบริสุทธิ์
am celibate and I didn't marry, and
ไม่ได้เป็นเพราะฉัน ถือพรหมจรรย์ไม่ได้แต่งงานไม่ได้แค่นั้นหรอกใช่นะมันก็เป็นไปใน
that's in a physical way.
ทางร่างกายแต่ความบริสุทธิ์ที่จริงแท้ของดวงวิญญาณ
But real purity of the soul. And then from purity there is natural love.
และ จากความบริสุทธิ์นั้นนะคะมันถึงจะเป็น ความรักเนาะ
And Dadi Janki used to keep telling us,
ในที่เจงกีเองนั้นนะก็เฝ้าแต่
you all just need to share love.
บอกกับเรา
And now I just remember her words, that when there is purity, there is love.
แบ่ง ปันความรัก ฉันน่ะ จดจำ ว่ามีความบริสุทธิ์มันก็มีความรัก
And when there is love, you are always peaceful internally.
และเมื่อมีความรัก เธอก็จะสงบนะอยู่ข้างใน
And nothing will disturb your mind.
และจะไม่มีอะไรเลยที่จะมาก่อกวนจิตใจของ เธอได้
But you don't have love, then you are upset with this,
ถ้าเธอไม่มีความรักเธอ อัพเซต
and there is no peace, inner deep peace. So even if we don't reach to our
มัน ก็จะไม่ได้มีความ สงบหรือความสงบที่ ลึกล้ำนั้น
original stage of deity, but at least we can
นะ เราอาจจะยังไป
reach to our eternal state, right?
ไม่ถึงสภาวะที่แรกเริ่มของการเป็นเทพแต่อย่างน้อยสภาวะดั้งเดิมของการเป็นดวงวิญญาณก็ยังดีอะ
We belong to Baba.
เราเป็นของบา บา
We do Baba's service, so eternal stage of
เรา ทำงานรับใช้ของบาบา
purity,
นะอยู่ในสภาวะของความ
then love,
บริสุทธิ์และความรักแล้วก็ความสงบ
then peace. And if I am peaceful, everything will work out.
หากฉันสงบ ทุกสิ่งนั้นก็จะทำงานนะ
Like you have power in the house,
มันจะทำงานได้เองเหมือนเธอมี พลังในบ้านเนี่ยทุกอย่างมันก็ดำเนินการต่อไปได้เนาะ
everything works out. If a little disturbance is there,
หากมีการรบกวนแม้เพียง น้อยนิด
things doesn't work.
สิ่งต่างๆก็จะไม่ทำงานเนี่ยไม่ได้ผล
So whatever sanskar past,
ดังนั้น ไม่ว่าสันสกาอะไร
merge it,
ก็ตาม ก็
let it go.
merge ไปล้อมรวมไปปล่อยวางมัน ไป
As much I merge
มากเท่าที่ฉัน merge สันสกาเหล่านี้
these sanskars in ocean of love.
ในมหาสมุทรของความรักอ่ะ
Lot of power you will feel.
พลังมากมายเธอก็จะรู้สึกถึงมัน ได้
And even your purity will be real purity, not only physical.
แม้ กระทั่งความบริสุทธิ์นั้นก็จะกลายเป็นความบริสุทธิ์ที่จริงแท้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความบริสุทธิ์ทางร่างกายอย่างเดียว
Not only are physically pure, they think we are pure, but their mind is,
เนี่ยเราคิดโอ้ร่างกายเราบริสุทธิ์ แต่จิตใจ
there is no love, no peace, right?
เนี่ยมันไม่มีความรักไม่มีความสงบ
So soul conscious love
ดังนั้น
should be our nature
ความรักของสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณควรจะเป็นธรรมชาติของเราและสงบ
and peaceful. Then we will say Raj Yoga
แล้วเราถึงจะบอกได้ว่าราชาโยคะ
gives us powers.
ให้พลังกับเรา
So it's very beautiful. At least I found
ดังนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆนะตั้งแต่เช้าฉันก็ทำการบ้านเนี้ย
that more since morning I've been doing homework,
ใครครวญไตร่ตรอง
reflecting, and then a lot of beautiful experiences.
แล้วก็มีประสบการณ์ที่สวยงามมากมายเลยเกิดขึ้น
And then I realized that this is from Raj Yoga,
แล้วฉันก็ ตระหนักว่าโอ้ นี่คือสิ่งที่มาจากราชาโยคะ
not just a power, all the power. So why I'm saying it that tomorrow, day after,
เหตุใด จึงพูดแบบนี้เพราะว่า พรุ่งนี้
whichever power we are talking about,
หรือวันไหน ก็ตามที่เราพูดถึง
you all should think about
เธอก็ควรจะคิดถึงสิ่ง นั้น
yoga with Baba, love with Baba,
ความรักกับบาบาโยคะกับบาบา
belonging Baba,
เป็นของบา บาทำตามบาบา
follow Baba. So very quickly, whatever we haven't been able to do
นะอย่างรวดเร็ว อะ อะไร ก็ตามที่เราสามารถทำได้นะหลายต่อหลายปีนั้น
for many years, maybe we could achieve this month, right?
เราอาจจะทำที่เคยผ่านมาทำไม่ได้เรา อาจจะทำได้ในเดือนนี้ก็ได้
After all, you all have done a lot of efforts.
เพราะเธอที่สุดแล้วเธอเองก็ทำความเพียรพยายามมา มากมาย
Maybe the best part is left.
บางทีส่วนดี
Let me do it in a right way
ที่สุดเนาะอาจ จะยังคงค้างอยู่ค่ะขอให้ฉันได้ทำสิ่งนี้อย่างถูกต้อง
so that I feel that I am following Baba
และฉันก็จะรู้สึกว่าฉันทำตาม บาบาและบาบามองดูฉันมี
and Baba looks at me, is happy,
ความสุข
then gives little more extra <laughs> power.
แล้วก็ให้พลังพิเศษเพิ่มเติมกับฉัน
That's what I find. He really, really gives you more power so that
นี่คือสิ่งที่ฉัน รู้สึก บาบา นั้นได้ให้พลังกับเราจริงๆ
my journey is smooth. I'm free from sorrow, free from pain,
การ เดินทางของฉันเรียบง่ายเป็นอิสระจากความทุกข์ความเจ็บปวดและก็โรคภัย
and also disease. That is why God is called remover of sorrow,
เหตุนี้เองพระเจ้าจึงถูกเรียกว่าผู้ขจัดความทุกข์ผู้ให้ความสุขแต่อย่างไรล่ะ
giver of happiness. But how? We know that and we experience that.
เรารู้ สิ่งนั้นและเราเองก็มี ประสบการณ์นั้นด้วย
So our heart then becomes more
นั้นหัวใจของเรา
loving and full
ก็เต็มไปด้วยความรักและเต็ม เปี่ยมมาก
with Baba and for anyone,
ขึ้นกับบาบา และ ต่อทุกๆคน
so that their sufferings are also removed.
ดังนั้นความทุกข์ทรมานของพวกเขาเองก็จะถูกขจัดออกไป
We don't make anyone suffer amongst each other, but
อย่าได้ ทำให้ใคร เป็นทุกข์เนาะในระหว่างกันและ
everyone's suffering should be removed
กัน ความทุกข์ทรมานทุกคนนั้นควรจะถูกขจัด
through our sweet, lovely, soul conscious drishti and vibration.
ผ่านดริชตีของสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยความรักนั้น
Om Shanti.
อมชันติค่ะ